โอเคครับทุกคน Welcome back นะครับ เห็นคุณลุงมานั่งตกปลาแบบนี้แน่นอนว่าเราอยู่ที่เกาะเต่าเจ้าเดิมเนาะ อืม เหตุผลที่กลับมาเกาะเต่าเนี่ย เพราะว่าจากที่เราไปเคลียร์เกาะที่สอง เกาะฐานทัพลับ แล้วก็เกาะที่สามที่เป็นเกาะป่าเนาะ เราเจอรูปภาพทั้งหมดเลย ทำให้คิดว่าอยากจะมาหารูปภาพในเกาะเต่าให้เจอ และที่น่าแปลกใจคืออะไรรู้ไหมทุกคน รูปภาพมันอยู่ตรงนี้ นี่ซูมเข้าไป นี่วางอยู่กับพื้นโล่งโจ้งแบบนี้เลย <laughs> แต่เราทำไมถึงไม่เห็นก็ไม่รู้ เออ ถ้าใครย้อนกลับไปดูคลิปที่หนึ่งเนาะ ที่เป็นของเกาะเนี้ย น่าจะเห็นผ่านไปผ่านมา น่าจะน่าขัดใจพอดูเลย โอเค เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ ก่อนที่จะไปดูเจ้าเกาะโจรสลัดที่เราเพิ่งปลดล็อกได้ใหม่ เดี๋ยวเรามาดูรูปภาพของเกาะเต่าก่อนเนาะ รูปแรกที่เราควรจะเจอแต่เราไม่เจอเนี่ยแหละ อ่า เป็นรูปผู้หญิงครับ My photos they must be scattered all over the islands อ่า ก็คือ เนื่องจากที่บอกว่ามันเป็นรูปแรกที่เราควรจะต้องเจอเนาะ คุณลุงก็จะเล่าให้ฟังว่ารูปพวกนี้เป็นรูปของลุงเองที่แบบลุงเก็บไว้บนเครื่องอะ พอเครื่องตกปุ๊บมันก็กระจัดกระจายไปทั่วเลยไปอยู่ตามเกาะต่างๆ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราไปเกาะที่สองเราไปเจอรูปที่คุณลุงเพิ่งเข้ากรม เอ่อ เขาเรียกว่าไงนะ โรงเรียนฝึกบิน อ่า อ่า รูปที่สามเป็นรูปของคุณลุงกับแอกเนสกำลังแบบว่า แต่งงานกันอะไรประมาณนี้ครับ ก็เป็นสตอรี่ของคุณลุงเนาะ โอเค งั้นเราไปกันเถอะ วันนี้เราจะไปบุกเกาะโจรสลัดกัน เออ เรียกว่าโขดหินโจรสลัดแล้วกัน โอเค Shipwreck Island ครับ ก็ดูคร่าวๆเนาะ มีกุญแจแม่กุญแจที่เราต้องหามาปลด ซึ่งก็ไม่เคยจะหาเจอนอกจากเกาะที่สอง มีรูปถ่ายหนึ่งรูป แผนที่หนึ่งอัน แล้วก็ลิริกอีกประมาณสิบอัน ซึ่ง หาไม่น่าจะครบ <laughs> What is this place? นี่มันอะไรกันเนี่ย อุ้ย น้องเป็ดตามมาด้วย จากที่ดูดูแล้วอะครับ น้องเป็ดเขาแต่งตัวเหมือนคุณลุงด้วยนะ เป็นไพลอต เป็นนักบิน น่าจะมาด้วยกันแต่แรกหรือเปล่า แต่ว่าอาจจะแบบหลงกันไปอยู่คนละเกาะอะไรอย่างเงี้ย เออ คิดว่าไหม อ้าว เธออีกแล้ว เธอมานี่ได้ยังไงเนี่ย แขวะ <laughs> อ๋อ ฮ่า ฉันนะนะ น่าจะเรียนการพูดภาษาเป็ดมาบ้างนะเนี่ย หมายความว่าฉันอาจจะจำเป็นจะต้องเรียนการพูดภาษาเป็ดซะบ้างแล้ว ประมาณนี้ก็คือจะได้คุยกับน้องคนนี้ได้รู้เรื่อง ไหนขอดูน้องใกล้ๆหน่อย ลุงก็คือเกาหัวเลยนะ <laughs> นักผจญภัย หรือว่าเขาอยากเป็นนักบินแบบลุง เขาอาจจะเป็นเป็ดนักบินอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเกาะนี้มีแค่สามดวงเอง สังเกตปะ เอ๊ะ ใช่ไหม ใช่สิ ยังไงล่ะเนี่ย ไม่รอช้า ดาว ลองนี้ก่อนไหม แอะแอะ อ่ะอ่ะสำรวจด้วยความรวดเร็ว ก็มีซากเรืออับปางตรงนี้ มีเกาะ อุ๊ย อุ๊ย น้องเป็นตัวอะไร <laughs> เหมือนแมวน้ำ แต่ก็ไม่ใช่ น้องแบบโบกมือทักทายด้วยอ่ะ มี อุ้ย มีโจรสลัดด้วย เออเออน่ารัก ดูติ แต่แบบเป็นเวอร์ชั่นแบบเป็นโครงกระดูกแล้วครับ ก็คือไม่ ไม่น่าจะเป็นคนแล้วล่ะ ก็เหมาะอยู่เพราะว่ามันเป็นแบบเกาะเรือล่มเนาะ ก็ โอเค กระจัดกระจายมากๆ รกร้าง ก็เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่เมื่อกี้มันเห็น ดาวมัน อันนี้ไม่ใช่ดาว ดาวไหลมาทางนี้ครับ อ่า แสดงว่า Star Monument ต้องอยู่แถวนี้ ไหนวะ แอบเปิดก่อน นี่ไง เห็นปะ เห็นตรงนี้ ซ่อนอยู่ ซ่อนอยู่หรือเราตาถั่วเองก็ไม่รู้ อ่า เดี๋ยวขอตรวจสอบ ก็เหลืออีกจำนวนหนึ่ง โอเคครับ มีน้ำวนด้วยเนาะตรงกลางมีเดินเดินได้ กลับไปหาลุงดีกว่า ก่อนอื่นเลย สงสัยอันนี้อ่ะ <laughs> ขุดไม่ได้ด้วย โอเค กลไก อ่า ก็คือเป็นเรือขึ้นมาเลย อ่ะ มีลิริก มีอันนี้ หมดแล้วเหรอ แค่ดึงขึ้นมาแค่นี้นะ นี่คิดว่าเราน่าจะต้องเล่นกับไอ้ตัวปืนใหญ่นี่แน่ๆเลย ใช่ไหม เราขยับเขาได้ไหมเอ่ย นี่ไง เออ ดู ดูมีอะไรให้ทำเนาะ อยากไปยิงเอ่อแบบนี้ได้ไหม หรือว่ายิงอันนี้ อ่ะเดี๋ยวลองไปดู <laughs> ก็คือต้องมาเลื่อนแบบแมนนวลมากเลยครับ อ่ะ ละอ้าว ละ อุ้ย <laughs> โอเค ถือว่าประสบความสำเร็จ ยังไงก็ไม่รู้ มันหมุนไม่ได้หรอ หมุนลำกล้องอะไรอย่างเงี้ยอาจจะ อุ๊ปส์ <laughs> อันนี้คือมันมันแตกอยู่แล้วใช่ไหม ไม่ใช่ที่เรายิงเมื่อกี้เนาะ ไปไปไปเลย อ่าอันนี้ไม่น่าจะต้องยิงอะไรไหมนะ เอาไปไหนอ่ะเฮ้ยนี่หรอ เข้าไปได้ไหมอ่ะ ติดแล้วอ่ะอืออะไรอ่ะ อันนี้ล่ะ ยิงได้ไหม <laughs> ปืนใหญ่เขาเป็นระบบแบบกระสุนแบบไม่จำกัด <laughs> ยิงเท่าไหร่ก็ได้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเจออันไหนน่ายิงแล้วเราค่อยลากปืนใหญ่เอาแล้วกันเนาะ ดูลำบากอะดูรางปืนใหญ่เขาสิเต็มไปหมดเลย อ่ะลองเราเราลองหาสิ่งมีชีวิตซิว่าเขาช่วยอะไรเราได้ไหม Oh dear, there's an old ship tangled in my seaweed farm. <laughs> เขาบอกว่ามีเรือลำเก่าๆตรงนั้นน่ะมันมาพันกับเอ่อฟาร์มสาหร่ายของฉันนะเธอ Would you be so kind as to help clear it for me? เธอช่วยเอ่อแก้ความยุ่งเหยิงตรงนั้นได้ไหม เอามันออกไปอ่ะไหนอ่ะเขาชี้มา เขาชี้ไปทางนู้น ไหนเราจะช่วยมอง ไหนวะฟาร์ม seaweed ของเจ๊คืออันไหน อันนี้เหรอ แล้วแล้วเราจะไหนคือ seaweed อ่ะ ไหนคือสาหร่าย แบบนี้เหรอ เขาให้เคลียร์มันออกหมายความว่าเดี๋ยวเราไปเอาปืนใหญ่มาสิด้วยความรวดเร็วอึ๊บอึ๊บโดนแน่ นี่แน่ เอ๊ะ นี่แน่ มันมันหวังพึ่งได้ไหมเนี่ยปืนใหญ่เนี่ยนี่ไงเขามีให้ยิงจากข้างหลังใช่ไหม นี่ไง เอ๊ะ อ๋อแล้วก็มีมุมนี้แสดงว่าที่เรายิงตอนนั้นที่มันพังก็คือมันอาจจะมีไม้แปะอยู่แบบนี้ครับ Oh no now there's giant kraken please help มีตัวคราเคนด้วยอ่ะ น้องแอมเบลอยู่นะ เราเราจะต้องยิงคราเคนหรอไม่อยากยิงหรอ โอเคโอเค เราต้องทำตามคำแนะนำของ คนที่จะ อืมเปล่านะก็นี่เนี่ยอุ้ย เหมือนจะติดเลยครับ เพราะเมื่อกี้เรายิงปุ๊บกระแทกแล้วเขาชนหินตรงนี้หมายความว่า เราจะต้อง มีเลยนี่เลย อาจจะ อย่าไปหานะ ยังไงยังไงไปได้ได้ได้ ไม่รู้แหละ ขาเคนถ้าไม่ตายเพราะน้ำมนต์ก็ตายเพราะโดนยิง น่าจะเหมาะช่อง ต้องไปไปเรายิงติดนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บได้ได้ติด เราต้องหันกล้องดูด้วยว่าโอเคเสร็จแล้วเราลงลงหมดแล้ว เราอยู่ไหนเรื่องไหน ช่วยไหม นั่นยัง อืม เหมือนเหมือนกดชักโครก Oh yeah, I can return to my seaweed farm. Thank you for making it safe. ในที่สุดฉันก็จะกลับไปฟาร์มสาหร่ายของฉันได้แล้วขอบคุณมากๆที่ทำให้มันปลอดภัยสำหรับฉันนะ โอ้โห โดดท่าสวยซะด้วยนะ ขอละกันอันเนี้ย น้องเป็ดยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย น้องน้องลุงก็อยู่ตรงนี้ Better find some orbs นี่ไงกำลังหาให้อยู่ลุงอ่ะเราเห็น อ๋อนี่มาอยู่ตรงนี้ด้วยนะวิวมะพร้าว มะพร้าวต้องเข้ากล้อง อ๋อ มีตุ๊กตาเป็ด I have a daughter. Things are coming back to me. I must find my way home. คุณลุงเขามีน้องคนเมื่อกี้ครับ เป็นลูกสาวของคุณลุง เออ ลุงบอกว่า ต้องหาทางกลับบ้านให้ได้ คือแบบความทรงจำมันไหลกลับเข้ามา มันก็คงคิดถึงบ้านนะเนาะสามสิบปีอะแล้วแบบตั้งแต่ลูกสาวยังเป็นตัวเล็กๆอะตอนไหนจะคุณแอกเนสที่เป็นภรรยาอีกอะ เออไปลุงกลับบ้าน แต่เรือนี้น่าจะกลับบ้านไม่ได้ เอ่ออันนี้หมุนได้ไหมเอ่ย อันนี้ขยับ อ่า เราเห็นนะ แต่ว่าปืนเราอยู่ไหน ปืนนี้ก็ช่วยทำให้มันขยับง่ายๆหน่อยได้ไหม แล้วแล้วแล้วยิงอะไรอะหันอย่างนี้อะ ทำยังไงเขาถึงจะหันไปทางนู้นอะ ทำได้ปะ ยากจัง อ่ะ มีตรงนี้มีกุญแจล็อกอยู่ อันแน่ คิดว่าจะรอดพ้นหรอ คุยกับคนนี้ก่อนละกันครับ Ahoy me hearties ฮ่า คือ ahoy เนี่ย เขาเรียกว่ายังไงล่ะ เป็น sound effect การทักทายแบบ ความแบบโจรสลัด ในภาษาอังกฤษครับ แบบ ahoy <laughs> เหมือนปะไม่เหมือน เขาบอกว่าเขาชื่อ Hearties ครับ น่ารักเนาะ Hearty แปลว่าหัวใจอะ Hearties I'm Bermuda Bill Bottomworth the most famous pirate in Bermuda อ่า เอ๊ะ หรือเขาไม่ได้ชื่อ Hearty แต่เขาว่าเรียกเราว่า Hearty แบบเหมือน feel แบบเวลาเรียกใครแบบ Sweetie อะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าเขาเป็น ชื่อ Bill Bottomsworth Bermuda Bill Bottomworth เป็น pirate เป็นโจรสลัดที่โด่งดังที่สุดในแถบเบอร์มิวดานี้เลย Listen here, Bucko. I have not met a soul who can best old Bermuda Bill. เขาบอกว่าฟังให้ดีนะ คือฉันนะไม่เคยจะเจอ ใครหรือวิญญาณดวงไหนที่จะแบบเก่งไปกว่าเบอร์มิวดาบิลได้เลย ก็คือเขาเองเนี่ยไม่มีใครเก่งกว่าเขาได้เลย เธอคิดว่าเธอจะมีความสามารถในการตามหาสมบัติที่ฉันซ่อนเอาไว้ไว้ได้ไหมล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า เออ ก็คือแค่นี้เลย ก็คือคุณคุณบิลเขาให้เอ่อตามหา สมบัติที่เขาซ่อนไว้ อันนี้คืออะไร เออ แค่เนี้ย หมุนหมุนแค่แค่เนี้ย แต่เราอยากเอาปืนมายิงตรงนี้ แต่ว่า มันจะยิงได้ยังไงในเมื่อพอเราหันปุ๊บเห็นปะมันหันกลับหลังอะ หรือว่าปืนมันแบบมันสวิปสวับได้ น่าจะ น่าจะไม่ได้ครับ เราดูก่อนนะ อ่า แพ้ขยับได้ อันนี้ อันนี้เหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะทางรถไฟเหาะพื้นพื้นพื้นอะ ก็คือเนี่ยถ้าเรามีรถรางปลดล็อกได้ใช่ไหมเราเอามาไหลๆได้เลย แต่ว่า ไม่มีกุญแจ อันไหน ได้อันนี้เปิดไปแล้วมั้ง กล่องสมบัติ Yeah beginner's luck the others won't be that easy อ่าหมายความว่า กล่องอันนี้คือสมบัติที่คุณบิลเขามาซ่อนไว้ครับ นี่เจอแล้ว แมปของเราอันไหนไหนไหน เดี๋ยวเรากลับมาเอา นี่ โอเค เดี๋ยวเราค่อยเปิดเนาะ เราทำอะไรกับตรงนี้ได้ไหม น่าจะเป็นแบบ prop เอ่อมัมมัม อ่ะ มีตรงนี้ให้ยิง ปืนเราอยู่ไหน ทำไมเราจะต้อง ลากปืนมาแบบอัตโนมือขนาดนี้ด้วย ใครเป็นคนคิด เนี่ยแล้วพอเรามาเป็นแบบนี้ครับ มันก็ หมุนไม่ได้อ่ะแล้วเราจะยิงเรือได้ยังไง ดูดิ หรือมันมีวิธีการไปหมุนปืนมานะ ไหนเราลองลากไปสิ เออเออเออ มันต้องมีวิธีสิใช่ไหม เพราะว่าตอนเรายิงปลาหมึกเราก็ยิงแบบ หมุนแบบอ่ะอ่ะปืนหาย ถ้าเรายิงจาก ตรงนี้มัน อ่ะ คนพบ โอเคแล้วเราก็ไปยิงตรง อันเนี้ย ทำไงอ่ะ เราเรามีปุ่มหมุนปืนไหมอ่ะ น่าจะมีปะ หมุนได้ไหม อืม อืม ลุงมาทำไงดีอะลุงว่าไงบ้าง ลุงบอกว่าลุงลุงยังเรียนภาษาเป็ดอยู่เลย Better find some orbs ก็ก็หาอยู่อันน่ะมันมันมันทำไม่ได้หมุนปืนไม่ได้หมุนหมุนหมุนยังไงเนี่ยตอนเรายิงปลาหมึกปืนมันจะขัดเข้าไปข้างในเลยอะเราไปทำที่ท่าไหนอะ มีพูดอะไรไหม I bet you can't find all my treasure โอเค เธอหาสมบัติของฉันไม่เจอทั้งหมดหรอกเพราะว่านี้แหละ อย่าว่าแต่หาสมบัติตอนนี้หาที่หมุนปืนก็หาไม่เจอ เออไม่ เปิดก่อนจะได้ไม่ลืมว่าหาแล้ว เหลืออีกเยอะไหมอ่ะ งั้นทำอันนี้ให้เสร็จก่อนละกันแล้วเราค่อยมาหาวิธีหมุนปืนเนาะ อีกสามดวง ใต้แพ หนึ่งดวง นี่เป็นพุ่มไม้กับคุณวิวอีกหนึ่งดวง แล้วก็ที่เกาะเริ่มต้นอีกหนึ่งดวงโอเค แพไหนวะ แพนี่ แล้วก็ที่เกาะคุณวิว อยู่แถวๆนี้ อ่า แล้วก็ที่เกาะเริ่มต้น ที่อยู่กับลุง อ่าฮะ สำเร็จ เออ เออ มีเป้าให้ยิงอีกแล้ว แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหมอ่ะ โอโอเค ได้เลย ยิงก็ยิง เอ๊ะ แต่พอมันหันเข้าแบบนี้เราก็จะยิงอันนี้ได้ใช่ไหม นี่แน่ อุ้ย นี่มันกุญแจ แต่ว่าเราเราหันก็หันปืนยังไงอ่ะ โอเคขายก่อนเลยแล้วกัน อ้าว กุญแจสีฟ้ากุญแจสีฟ้า เกาะเต่าเมื่อกี้ครับเกาะแรกเลยมีแม่กุญแจสีฟ้า แต่ว่าแต่ว่านะ อ่ะเดี๋ยวจะมายิงอันนี้แล้วกัน อันนี้รอเราก่อนเดี๋ยวเรามา มันหมุนไม่ได้ เนี่ยเราก็ต้องมาลากแบบแมนนวลไปเออ ไปไปเลย นี่ไงวิธีการหมุนปืนเห็นปะ ออกมาเป็นชี้ลง พอหมุนอันนี้หนึ่งรอบ วื้อเป็นชี้ขึ้น อ๋อ เราที่เรามาวนตรงนี้ก็คือนั่นแหละ เราปืนเราถึงหมุน ซึ่งเราก็ไม่รู้เรื่อง <laughs> จะเออเออ เออ เออ ต้องโดนสักดอก เรามีเวลาทั้งวัน <laughs> แล้วก็ไปหมุนปืนมา ฟึบ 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 มายิงอันนี้ นี่แน่ เราจะถล่มให้หมดเลย ว่าแต่ โอเค ไปหมุนมาใหม่ ต้องไปหมุน หมุนยังไงอะอย่างนี้ ฟึบ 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 นี่ แล้วเราก็ไปยิงอันข้างล่างต่อ ไป ไป อ้าว เอ๊ะ ถูกไหมอ่ะ ไหนลองไปหน่อย หรือ อ่ะ โอเค ถูก โดนแน่ โดนแน่ นี่แน่ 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 โถ กะไอ้แค่หมุนปืน ทำไมตอนแรกคิดไม่ได้ เอ๊ะ มันมีงอกตรงไหนอีกอันนึงนะ ตรงนู้น โอเค แล้วเราก็ยังต้องยิงเป้าตัวนี้ด้วยครับ ไหนแมวปืนมาดูซิ มุมนี้ได้ไหมอ่ะ เหมือนไม่ได้เลย หรือว่าได้ อ่า ได้ นี่ไง ฮะ อ๋อ เป็นรูทะลุ แล้วน่าจะไปกระทบตรงนั้นได้ครับ แต่ว่าปืนเราหมุนแบบนี้อยู่น่าจะยังยิงไม่ได้ เราไปหมุนมาใหม่เนาะ เดี๋ยวเราลองไปดูข้างนอกตรงนี้ก่อน นี่แน่ นี่แน่ อาจจะ นี่แน่ หินนี่ก็คือเลื่อนเปิดเป็นเอ่อเป็นหีบสมบัติแบบนี้ก็ได้เหรอ น่ะ และอันนี้ <laughs> เฮ้ย ปลงแล้วครับ ทำกันได้ลงคอ ทำไมไม่เรียงตามลำดับฮะ ลูกแก้วเนี่ย หรือเป็นความผิดของคนหา หมุนปืน นี่ แล้วเราก็จะไปยิงอันนู้น โอ้โห skill การขับปืนใหญ่ เห็นปะ You scurvy landlubber you've never find them all แปลไม่ได้ Scurvy landlubber ก็เป็นแบบเป็นแบบคำอุทานแบบคำแบบ จะว่าด่าก็ก็ไม่ขนาดนั้นนะแบบเหมือนกับว่า เออเป็นแบบ ไอ้ตูดงูอะไรอย่างเงี้ย เธอหามันไม่ครบทั้งหมดหรอกอย่างเงี้ย โอเค กล่องนี้ก็ยังไม่ใช่ออร์แล้วเราจะไปหามาจากไหนไหนดูซิมีอันไหนให้เรายิงได้อีก อันนี้ จึ๊ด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  มีสาย มีสายต่อลงน้ำเนี่ยน่าจะเป็นกลไกไหมเธอว่าไหม เธอ อ่ะ ก็ยังไม่ใช่ อืม นี่เรายิงพรุนทั่วทั้งเกาะเกาะทั่วทั้งเกาะแล้วนะเนี่ย ยังไงดีล่ะ ฮะเจอแล้วทำไมไม่เจอตั้งแต่แรก แซดนะเนี่ยไปไปเถอะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ไง โดนเราแน่ Uh, even my parrot could have found that one ฮ่าฮ่า เขาบอกว่า ไอ้กล่องอันนั้นน่ะนะขนาด นกแก้วของเขายังหาเจอเลย <laughs> แล้วเมื่อกี้ที่เราใช้เวลาไปหลายนาทีกับการหาก็คือ <laughs> Yeah, a pirate knows when he's met his match เขาบอกว่า โจรสลัดเนี่ยจะรู้แหละว่าถ้าเขาเจอใครที่แบบ match his match ก็คืออาจจะบอกว่าเหมาะสมคู่ควรหรือว่าอาจจะเป็นแบบ เหมือนนับเป็นคู่ต่อสู้อะไรเงี้ยได้ครับ Here is a reward for a true swashbuckler like you อ่ะเขาก็ให้อันนี้เป็นของขวัญ กับเรา ในที่สุด เออ สำเร็จแล้ว <laughs> สามเม็ดที่ ยาวนาน Lava Island อ่าเกาะลาวาก็มา โอเคครับ ก่อนจะปิดคลิปไปเนาะ แน่นอนว่า Lava Island เนี่ย เดี๋ยวเรามาคลิปหน้าแล้วแหละ คลิปนี้เดี๋ยวเราไปลองไขเจ้าตัวสีฟ้ากันก่อน คิดว่าเกาะนี้นะ เอ่อ กุญแจสีฟ้าอยู่หลังเกาะตรงนู้นอ่ะ นี่เลย ได้กุญแจสีส้ม โอ้เอากุญแจมาไขเพื่อเอากุญแจ แล้วกุญแจสีส้มคืออยู่เกาะไหนอะ <laughs> ความทรงจำก็คือเลอะเลือนมาก กุญแจสีส้ม เกาะเมื่อกี้ปะ ไพเรตปะ เหมือนกับเกาะ Secret Base จะเป็นสีเขียวนะครับ ถูกไหม เนี่ยเรามีอีกอีกอันหนึ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นกุญแจสีเขียว หรือว่าเป็น Forest Island อ่าหรือว่าเกาะนี้ มันต้องมีสักเกาะอ่ะ อ่า ข้างล่างนี้อันนี้สี นี่ไงกุญแจสีส้ม อย่าบอกนะว่าลุงจะขึ้นไปเล่นบนนั้นน่ะ <laughs> เอาจริงดิ ไปแล้ว เขาเล่นเป็นรถไฟเหาะจริงๆด้วยอะ <laughs> ประเด็นคือเอาน้องเป็ดมาด้วย เออ ไม่ธรรมดา อู้ some lyrics อ่าเขาเจอ lyrics ครับ ไหนอ่ะ อ๋อ นี่ไงลุงไปเอามาด้วย เออ น่ารัก โอเคครับ ก็คงต้องจบกันไปสำหรับทริปนี้เท่านี้แล้วกันเนาะ คุณลุงนี่เล่นรถไฟเหาะกับน้องเป็ดด้วย น้องเป็ดนี่จะเหมือนตุ๊กตาที่ลูกสาวเขานอนกอดในรูปเลยเนาะ น่ารักอะโอเคครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าแล้วกันค่ะ มีอะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะ เจอกันครับ